ดูเอ็ท รีวิวสินค้าดัง ไม่ต้องทำคลิปวิดีโอเองก็โปรโมทสินค้าได้ใน TikTok Shop TikTok เปิดให้ ดูเอ็ท แล้วนะ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ มาแนะนำเทคนิคใหม่ๆเลยวันนี้เทคนิคใหม่แน่นอนนะครับ ดูเอ็ท คลิปวิดีโอดังนะครับ คลิปวิดีโอขายสินค้าใน TikTok นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ TikTok เขามีฟีเจอร์นี้แล้วทำยังไงนะครับ ให้เพื่อนเข้ามาที่ร้านค้านะครับนี่จิ้มเข้าไปเลยที่ร้านค้าแล้วก็เข้าสู่ระบบไปนะครับ เข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ เข้าสู่ระบบไปเลยเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนมาที่ตรงนี้เลื่อนมาที่ตรงนี้เห็นไหมหรือกดเลื่อนเอาเลยก็ได้นะครับเนี่ยเอาเอามือค้างแล้วก็ลากมานะครับไปทางซ้ายเห็นไหม เอาไปทางซ้ายเราเจอคำว่านี่เลย ดูเอ็ท and Street Street คืออะไรผมไม่รู้เนาะเพื่อนๆใครรู้ว่า Street คืออะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะครับอยากรู้ว่า Street คืออะไรอ่ะโอเค ให้เราจิ้มเข้าไปนะครับผมจะ ดูเอ็ท นะครับไม่ผมจะ ดูเอ็ท คลิปนะครับผมไม่ได้ Street นะเพราะว่าในระบบมันจะมีสองอันให้เราเลือกนะระหว่าง ดูเอ็ท กับการทำ Street นะครับเห็นไหมเราเลือกได้เลยทีนี้เนี่ยอันนี้ผมลองทำ ดูเอ็ท คลิปนี้ไปแล้วนะครับผมจะมาทำรีอ่า ดูเอ็ท อีกอันหนึ่งอ่ะจะมาทำ ดูเอ็ท สินค้านะครับทีนี้เอาตัวนี้แล้วกันนี่เลยนะครับดู ดูเอ็ท สินค้าตัวนี้แล้วกันชั้นวางนะเพื่อนๆนะครับทีนี้เราจะ ดูเอ็ท เนี่ย เราจะต้องมีสินค้าตัวนี้ด้วยทีนี้สินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีสินค้ามาวางไว้ให้เราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วให้เราจิ้มเข้าไปนะครับเพื่อนจิ้มเข้าไปเลยจิ้มเข้าไปนะครับจิ้มเข้าไปพอจิ้มเข้ามาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมจะมีสินค้าอยู่ตรงนี้นั่นเองเห็นไหมครับเราจะต้องเพิ่มสินค้าตัวนี้ของเราเนี่ยนะครับเข้าไปก่อนนะอ่ะเพิ่มเข้าไป เนี่ยผมกดเพิ่มแล้วนะมีอยู่ในรายการของผมแล้วนะครับมีอยู่ในรายการผมแล้วอ่ะผมกดแล้วก็ผมกดที่รูปภาพก่อนหนึ่งรูปภาพนะครับเพื่อทำการแคปนะครับหน้าจอแคปหน้าจอเพื่อนๆแคปหน้าจอเป็นใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอก่อนนะครับอ่ะทีนี้พอเราแคปหน้าจอแล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้มันจะมีข้อความเห็นไหมครับให้เรากดแคป ไอ้ที่เราแคปเมื่อกี้เนี่ยเราไปคัดลอกข้อความก่อนนะไปคัดลอกข้อความก่อนนะครับวิธีการคัดลอกข้อความก็คือเหมือนเดิมผมก็จะเอาไปไปตัดต่อในในไลน์นะครับต้องแคปข้อความอันนี้นะครับเพื่อเราจะเอาเอาชื่อนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวแคปแล้วนะเรียบร้อยนะครับ อ่าได้มาแบบนี้ผมก็จะทำการแคปตัดออกนะครับให้เหลือแค่เฉพาะชื่ออย่างเดียวเพราะว่าเราจะเอาชื่อของของสินค้าไงนะครับเนี่ย เพราะว่าเราเราจะได้ไม่ต้องพิมพ์เองนะครับอ่ะเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับเราก็กดเสร็จเลย แล้วเราก็กดตรงตัว A นะครับเพื่อให้ระบบมันคัดลอกชื่อให้เรานะครับอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับโอเคแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเข้ามามาใช้กันก็คือกดคัดลอกไปเลยนะนี่นะกดคัดลอกตรงนี้นะครับมากดคัดลอกไปเอาไปไว้ที่ไหนผมจะไปไว้ที่โน้ตก่อนนะโอเควางแล้วผมใส่แฮชแท็กติดไปด้วยนะครับโอเคทีนี้ย้อนกลับไปที่ไหนต่อกลับเข้าไปใน TikTok ของเราเหมือนเดิมนะครับอ๋อไม่กลับเข้าไปเพื่อนๆเมื่อกี้ที่เราแคปมาเมื่อกี้ที่เราแคปรูปภาพมามันจะมีตัวตัวคั่นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเห็นไหมครับข้างบนมันจะมีตัวตัวเลขที่เราแคปมาแล้วก็เป็นตัวกระบาดคราวนี้เราจะต้องเอามาตัดก่อนนะครับเราก็ตัดเลยก็แคปตัดแก้ไขรูปภาพนะครับเพื่อนๆเอาตามที่เราเราจะใช้เนาะนะครับเนี่ยเราก็ตัดออกให้เหลือแค่นี้นะครับแล้วก็ให้รูปเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมแล้วเราก็ลากลงมาให้ได้พอดีให้ได้สัดส่วนพอดี มาแล้วเราก็บันทึกไว้เราจะใช้รูปภาพนี้เนาะนะครับเราจะใช้รูปภาพนี้ทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันอ่ะอ่ะพอเราทำเสร็จแล้วนะครับต่อมากลับไปที่เอ่อ TikTok เหมือนเดิมนะครับอ่ะพอเรากลับเข้ามาที่ตรงนี้เราย้อนออกมาเลยเราย้อนออกมาเลยนะครับเพื่อนๆย้อนออกมาพอเราย้อนออกมานะครับมันก็จะยังอยู่ในส่วนของตัวรีวิวสินค้าตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับให้เราเข้ามาตรงคำว่า ดูเอ็ท เลยนะครับกดเข้าไปที่ ดูเอ็ท เลยนะครับกดเข้าไปที่ที่ ดูเอ็ท เลยอ่ะกดเข้าไปนะครับ ดูเอ็ท เดี๋ยวผมขออนุญาตเอามือปิดหน้าจอไว้ก่อนนะเพื่อนๆปิดหน้าจอไว้ก่อนก็ปล่อยให้ระบบมัน ดูเอ็ท นะครับเห็นไหมอันนี้คือผมเอามือติดปิดหน้าจอเอาไว้นะครับแล้วก็ทีนี้ผมจะไปเลือกรูปภาพที่ผมต้องการจะใช้ก็คือตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้ผมจะไม่ได้ถ้าถ้าเรามีสินค้าเองเราถือเองได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีอย่างผมผมไม่มีผมก็เลยใช้ใช้รูปภาพเอาเป็นหลักก็ไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมแต่ก็ลองดูก่อนละกันเพราะว่าเอ่อฟีเจอร์นี้เพิ่งมีมานะครับผมก็จะมากดเลือกตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะกดเข้าไป แล้วผมก็ปักหมุดเอฟเฟกต์เอาไว้ด้วยนะครับอ่ะปักหมุดเอฟเฟกต์ไว้นี่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับเอฟเฟกต์ที่ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้อันนี้ใช้เอฟเฟกต์อันนี้นะครับใช้อันนี้นะอ่ะกดจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราไปตัดเมื่อกี้นี้ก็คือรูปภาพนี้เห็นไหมครับก็จะได้ภาพนี้มาแบบนี้นี่นะโอเคไหมทีนี้ต่อมาทำยังไงที่ต่อมาก็คือทีนี้เราก็กด ดูเอ็ท เลยกดตรงนี้เลยนะครับเพื่อ ดูเอ็ท แล้วก็รอจนกว่าจะเสร็จนะครับเพื่อนๆอ่ะเสร็จแล้วเห็นไหมครับเสร็จแล้วทีนี้พอเสร็จแล้วทำยังไงต่อเห็นไหมเราต้องใส่ชื่อใช่ไหมครับเราต้องใส่ชื่อเราก็ต้องมาใส่ชื่อตรงนี้เราก็มาพิมพ์ชื่อตรงนี้นะครับแล้วชื่อเอามาจากไหนก็นี่เลยไป Copy ที่เรา Copy เมื่อกี้มานะครับในในโน้ตของเรา นี่ Copy ในโน้ตที่เราทำไว้นะในโน้ตนี่นะครับเสร็จแล้วโน้ตในมือถือเราเสร็จแล้วไปที่ TikTok เหมือนเดิม แล้วมาที่ตรงคำว่าข้อความนะครับนี่นะครับแล้วเราก็เลือกเลยแล้วเราก็เอาข้อความเมื่อกี้มาวางนะครับกดวางเห็นไหมก็จะมาแล้วแบบนี้นะครับแล้วเราก็วางลงไปอ่ะแฮชแท็กไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับปึ๊บนี่นะครับทีนี้เราก็มาทำใส่ข้อความอ่ะจิ้มที่ข้อความใส่สีซะหน่อยนะครับมันก็จะมีสีให้เราใส่เห็นไหมเนี่ยเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเราจิ้มเอานะจิ้มตรงตัว A เนี่ยเห็นไหมครับอ่ะผมจะเลือกอันนี้แล้วกันเนาะ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนขึ้นไปหน่อย อ่ะแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปหน่อยนะครับนี่ เห็นไหมเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เห็นไหมตรงนี้เขามีให้จิ้มจิ้มจิ้มเราอยากให้มีอย่างนั้นเราก็มาเลือกตรงติ๊กนี่ตรงนี้นะครับเลือกเลยตรงสติกเกอร์นะ กดจิ้มเข้าไปมีไหมมาแล้วนะครับสติกเกอร์ของเราเอ่อจิ้ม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 ของเราอยู่ไหนนะครับไม่มีเดี๋ยวเลื่อนหาก่อนนะ อ่าอยู่นี่นะครับได้แล้วนี่อันนี้ไหมครับของเราก็ให้ให้จิ้มตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไว้แค่นี้นะครับประมาณขอบของของวิดีโอนะเพื่อนอยู่ประมาณนี้อ่ะเสร็จแล้วไปเลยนะครับไปเลย ปั๊บกดถัดไปเห็นไหมข้อมูลก็มาแล้วถ้าเราอยากใส่นะครับข้อความเพิ่มเนี่ยแล้วก็ข้อความที่เรา copy เมื่อกี้นั่นแหละมาวางเห็นไหมครับง่ายเลยทีนี้นะครับถ้าเรานะครับจะแต่งอะไรเพิ่มเราก็ใส่นะครับแล้วเราก็มาใส่วิดีโอที่เรามีอยู่เพิ่มได้นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เราใส่วิดีโอเพิ่มได้ใช่ไหมครับเราก็เลือกเลยนะครับอันนี้คือจิ้มเข้าไปเราอยากใส่วิดีโออะไรนะครับเราใส่เลยสมมุติว่าเล็กอ่ะอยากใส่เกี่ยวกับชุดกันหนาวเสื้อกันหนาวเราก็ใส่ได้ เห็นไหมครับเราเราอันนี้เราไม่เกี่ยวกันนะครับไอการที่เราจะเอาไอ้ตรงนี้มาฝางมามาฝากมาฝากไว้นะครับเพื่อนๆไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกับลิงก์นะอ่ะโอเคไหมอ่ะผมก็เลือกวางทีนี้เนี่ยนะครับในระบบเนี่ยเขาจะเขาจะเลือกตัวสินค้าเนี่ยมาให้เลยอัตโนมัติ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมมันจะมีลิงก์เลือกมาให้เลยอัตโนมัตินะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าลิงก์อันนี้มันจะเป็นลิงก์ของเราหรือเปล่าผมก็แนะนำว่าให้ลบออกก่อน ให้ลบออกนะครับแล้วเข้าไปเพิ่มใหม่ ให้กดไปที่ลิงก์แล้วเพิ่มใหม่นะ นะครับเนี่ยพอกดเพิ่มปุ๊บมันจะมีให้เพิ่มสินค้านะครับ ถ้ากดเพิ่มได้นั่นแปลว่า สิ่งเพลงหรือว่าอะไรของเราจะไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับแต่ถ้ากดไม่ได้ต้องเปลี่ยนเพลงนะถ้าเราไปใส่เพลง นะครับอ่ะโอเคชั้นวางของเรามาแล้วทีนี้เรียบร้อยหมดแล้วเห็นไหมครับทำเสร็จหมดแล้วเราก็กดโพสต์ได้เลยฮะโพสต์ไป นะครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็รอนะเพื่อนๆ พอข้อความของเราเสร็จนะครับ เนี่ยมาแล้วเห็นไหมครับทีนี้ของเราก็รอทีนี้นะครับเข้าไปเพิ่มเติมในตะกร้าของเรานะครับกดจิ้มเข้าไปในตะกร้านะครับแล้วเราก็ไปที่ตัว ดูเอ็ท ดูเอ็ท เหมือนเดิมนะเพื่อนๆเข้าไปที่ ดูเอ็ท เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ ดูเอ็ท นะ อ่ะกดที่ ดูเอ็ท นะครับทีนี้จะมาบอกให้เพื่อนๆดูเรื่องของการการเลือกนะครับมันจะมีวิธีการเลือกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมการเลือกหมวดหมู่การเรียงหรือว่าการค้นหานะครับเราสามารถที่จะเข้ามาเลือกเลือกแบบเรียงได้เห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกแบบเรียงหรือเราจะเข้ามาค้นหาตามสินค้าที่เราต้องการ เห็นไหมครับมันจะมีสินค้าที่เราต้องการอันนี้เราก็กดจิ้มได้เราก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็มากรองได้อีกทีหนึ่งเห็นไหมมีกรองด้วยไหมครับนี่นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะนะครับทำการนะครับเอามา ดูเอ็ท สินค้านะครับที่เราต้องการได้หมดเลยขอให้มีคำว่า ดูเอ็ท ตรงนี้หรือว่าเราคลิกเข้าไปในระบบแล้วคำว่า ดูเอ็ท เขามีให้ ดูเอ็ท นะครับเราก็ ดูเอ็ท เลยอ่าโอเคไหมวันนี้เอาเทคนิคดีๆมาฝากกันนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปปรับใช้กันลองเอาไปทำกันนะครับวันนี้เขามีระบบอะไรขึ้นมาเราลองใช้ก่อนเขาจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนอันนี้เราไม่รู้แต่ที่เรารู้คือเขาทำมาแล้วให้เราใช้เราต้องใช้นะครับอ่ะฝากไว้ประมาณนี้ครับก็ฝากกันเพื่อนช่วยกันกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเอาไว้เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆเพื่อได้ปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ